ของคุณสมปองคุณสมปองนะคะหลังจากที่สึกออกมานะคะมีเรื่องราวหลากหลายมากมายทั้งการแตกหักกับทางคุณติ๋มทีวีพูนะคะแต่ประเด็นที่คนสนใจกันเยอะก็คือเรื่องของที่ดินในการตรวจสอบนะวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคุณผู้ชมนะคุณสมปองเนี่ยนะคะก็บอกถึงประเด็นของสปกแหละนะคะว่าที่ดินสามร้อยไร่เนี่ยไม่ได้มีชื่อของตัวเองครอบครองและถ้าหากเป็นที่ดินของสปกก็พร้อมที่จะให้ยึดนะคะพร้อมที่จะให้ยึดคือคุณสมปองเนี่ยให้ข้อมูลว่า ญาติญาติเนี่ยมาบอกว่าอยากได้ที่ตรงนี้นะคะก็ให้ช่วยหาตังค์หน่อยคุณสมปองก็เป็นคนหาตังค์นะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ส่งไปให้ทางญาติแต่ในเอกสารสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้มีชื่อของตัวเองในการครอบครองก็บอกแบบนั้นแต่ก็ยืนยันถ้าเป็นที่ดินสปกจริง เข้าตามระบบนะคะยืนยันแบบนั้นนะคะวันนี้การตรวจสอบก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะต้องแบ่งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือที่ดินที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือส่วนของสปกสปกเนี่ยคนดูแลนะคะก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมันอยู่คนละหน่วยกับทางป่าไม้นะถ้าเป็นผืนป่าไม้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดูแลเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในการตรวจสอบมันต้องแยกกันตรวจสอบอยู่นะคะของใครของมันค่ะคุณผู้ชมคะแม้จะเป็นผืนเดียวกันก็ตามดูเรื่องของสปกก่อนสปกก่อนเนี่ยนะคะตอนแรกตามข้อมูลก็คือว่าที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยอยู่นอกเขตสปกแต่ว่ามันมีหนึ่งแปลงนะคะประมาณเจ็ดไร่ที่สปกให้ข้อมูลว่าอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินทีนี้สปกก็ต้องไปดูกันก่อนนะคะว่าตกลงแล้วใครเป็นคนถือครองมีสิทธิ์ในเอกสาร เอกสารสิทธิ์ที่ดินหรือเปล่านะคะเพราะสปกจะให้ เฉพาะคนที่เป็นคนยากจนไม่มีที่ดินทำกินแล้วเข้าไปทำการเกษตรแล้วก็ต้องตรวจสอบก่อนว่า ได้รับการส่งต่อมาจากบรรพบุรุษหรือเปล่าเพราะมันขายไม่ได้ซื้อขายไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ความคืบหน้าอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือส่วนของป่าไม้ค่ะวันนี้ป่าไม้เนี่ยเข้าไปตรวจสอบหมู่บ้านแล้วก็ที่ดินรวมถึงบ้านหลังใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละบ้านเรือนไทยของคุณสมปอง ที่ตรวจทั้งหมดเจ็ดแปลงนะคะในเจ็ดแปลงนี้ข้อมูลจากทางป่าไม้บอกแล้วนะคะว่ามันมีการบุกรุกแผ้วถางปลูกพืชยางพาราต้นทุเรียนแต่ยังไม่รู้ว่าทั้งเจ็ดแปลงนี้ใครเป็นผู้ครอบครอง ป่าไม้บอกนะคะว่า จะรีบหาข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
ถ้าทราบเมื่อไหร่ก็จะเอาผิดตามกฎหมายต่อไปแต่มันมีข้อมูลค่ะว่าไอ้ในเจ็ดแปลงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เอ่อที่อยู่ในหมู่บ้านมอตาเจ๊กอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนี่ยนะคะซึ่งก็รวมถึงบ้านเรือนไทยสองชั้นของของคุณสมปองด้วยเนี่ยนะคะ เป็นที่ที่คุณสมปองเขาซื้อเก็บไว้ระหว่างบวชเป็นพระ และส่วนใหญ่ค่ะอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนาม ซึ่ง ตามหลักการแล้วนะคะในเขตป่าแบบนี้เนี่ยป่าสงวนแห่งชาติแบบนี้เนี่ยทางการเขาอนุญาตให้เกษตรกรปลูกพืชทำการเกษตรปลูกทุเรียนยางพาราปาล์มน้ำมันสวนผลไม้ และที่ผ่านมามันก็มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันป่าไม้อนุญาตให้ทำกินแต่ต้องไม่มีการบุกรุกป่าเพิ่มเติมตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆที่เพิ่มเติมเนี่ยเป็นยังไงนะคะแต่เบื้องต้นคือเรื่องนี้มันเป็นกระแสมากอะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอะเกิดขึ้นกับคนดังไง
ค่ะ
คนดังอย่างคุณสมปองถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปฉันว่า มันก็คงไม่ถูกขุดขึ้นมานะพอมันเป็นเรื่องของคนดังคนให้ความสนใจ
อืม
ทั้งสปก.ทั้งป่าไม้ก็ต้องไปจัดการและหน้าจอนะคะ คุณสมปองนครไทยสงฆ์ก็ออกมาแถลงยกมือขอโทษนะคะยืนยันว่าญาติเป็นคนจัดการเรื่องการซื้อขายคุณสมปองแค่สนับสนุนเรื่องเงินไม่รู้มาก่อนว่าเป็นที่ดินสปก.หรือไม่ ถ้าผิดก็ว่ากันตามกฎหมายถ้าคืนก็ต้องคืนทั้งหมดตามกฎหมาย จะโดนคุกก็ว่ากันตามกฎหมายก็ยืนยันแบบนั้นนะคะส่วนที่บอกว่ามีสามร้อยไร่เป็นที่สปก.บอกตัวเองบอกตอนแรกเนี่ยพูดไปเพราะพลั้งปากเป็นคนชอบพูดเล่นบางทีไอ้การพูดเล่นเนี่ยคนอื่นที่เป็นเรื่องจริง
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงตัวเองนะก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะวันนี้ทางปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะบอกว่าได้สั่งให้ทางอธิบดีกรมป่าไม้ไปตรวจสอบการครอบครองที่ดินของคุณสมปองละกรณีที่มีกล่าวว่าไปกว้านซื้อที่ดินสามร้อยไร่ที่บริเวณรอยต่อเขตสปก.เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวและป่าสงวนแห่งชาติในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่าที่ดินที่ว่านี้เนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่ถ้าสมมุติว่าเป็นเขตที่ พื้นที่ที่ทางสปก.เนี่ยคืนให้กับทางกรมป่าไม้แล้วก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าตกลงแล้วอยู่ในโครงการจัดสรรที่ดินทำกินของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือเปล่า แล้วก็ต้องตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองลักษณะการใช้ประโยชน์ตามระเบียบของคทช.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติด้วยส่วนที่มีการอ้างอิงกันว่าบริเวณที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นรอยต่อของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวด้วย อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็ได้สั่งการให้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะอยู่ห่างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวสิบกิโลเมตรแล้วก็ไม่พบด้วยนะคะว่ามีการบุกรุกพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะคะปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยบอกต่อเลยนะคะว่ากำชับให้ทางกรมป่าไม้ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดโดยเร็วที่สุดวันถึงสองวันนี้น่าจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนะคะคุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็ย้ำนะคะว่าถ้าหากทำผิดก็ให้ว่ากันไปตามกฎหมายไม่มีละเว้นนะคะส่วนคุณศรีสุวรรณจันยาค่ะพรุ่งนี้เก้ากุมภาพันธ์จัดหนักอีกครั้งนะคะเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวจะไปร้องให้กรมป่าไม้เนี่ยตรวจสอบที่ดินห้าแปลงของครอบครัวของทิดสมปองบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่เจ้าตัวโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะคือก็สงสัยอยู่นะคะว่า ตกลงแล้วเนี่ยการที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยหรือว่าให้ญาติถือครองที่ดินแทนเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็พบได้ว่าที่ดินของครอบครัวของคุณสมปองเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่าห้าแปลงบางส่วนอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะแล้วตามข้อมูลที่คุณศรีสุวรรณไปค้นตามกฎหมายมามันมีพระราชกฤษฎีกาที่กำหนดเขตที่ดินในอำเภอคอนสารอำเภอหนองบัวแดงกิ่งอำเภอภักดีชุมพลอำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอแก้งคร้ออำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิทั้งหมดเนี่ยให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการประกาศให้อำเภอคอนสารเป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งอำเภอนะคะ แต่บางแปลงเนี่ยมันอาจจะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูซำผักหนามตามกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสามแปดซึ่งสปก.เนี่ยคืนพื้นที่บางส่วนก็เหมือนที่ท่านปลัดบอกเอาไว้ไงฮะคุณผู้ชมว่ามันมีพื้นที่บางส่วนที่ถูกกันคืนมาแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันมีการแผ้วถางบุกรุกยึดครองไปหรือเปล่านะคุณศรีสุวรรณก็เลยไม่ปล่อยค่ะเดี๋ยวจะตรวจสอบต่อพรุ่งนี้จะไปที่กรมป่าไม้ด้วยนะคะ